คืนนั้นผมตัดสินใจลองดี ไปพักโรงแรมเก่าแก่แห่งหนึ่งในสมุทรปราการ เขาว่ากันว่าเฮี้ยนสุดๆ ผมก็ไม่เชื่อไง อยากลองของ พอเช็คอินเข้าห้อง ทุกอย่างก็ดูปกติ แต่พอตกดึกเท่านั้นแหละ เสียงกุกกักเริ่มมา ผมพยายามไม่คิดอะไรมาก เปิดทีวีกลบเสียง แต่เสียงมันดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีคนเดินอยู่ข้างนอกห้อง ผมตัดสินใจลุกไปดูที่ตาแมว เห็นเป็นเงาดำๆแวบเดียวเท่านั้น ผมรีบล็อกประตู ใส่กลอนทุกอย่างแล้วกลับไปนอน แต่เสียงเคาะประตูดังขึ้นทีๆ ก๊อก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  ผมตัวสั่นไปหมด ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจ เสียงกระซิบแว่วมา เปิดให้หน่อย หนาว ผมแทบขาดใจ อยากวิ่งหนีออกจากห้อง แต่ขามันไม่ขยับ สุดท้ายผมตัดสินใจโทรหารีเซพชัน พอเขาขึ้นมา เสียงทุกอย่างก็เงียบสนิท ประตูก็ไม่ได้เปิด หลังจากนั้นผมรีบเช็คเอาท์ออกมาแทบไม่ทัน เข็ดเลยครับ กับการลองดีโรงแรมผีสมุทรปราการ ใครคิดจะลอง ผมเตือนไว้ก่อน อย่าหาว่าผมไม่บอก